네, 감사합니다.
นี่คือ speech ของน้ำ
네.
ใครอยากฟังน้ำร้องเพลงร้องได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เสียงนางมาแล้วนะคะ
ตบมือหน่อ
ตบมือ
ยสด
แม่นางเสียงเส้นบวมแล้วยังจะ
เสียงเส้น
เราร้องไม่ได้เราร้องไม่ได้ เราเก็บไว้ก่อน
อ๋ออุบไว้อุบไว้
อุบไว้ก่อนเดี๋ยว คืนนี้ใครอยากฟังเพลงตบมือหน่อยเร็ว โอ้ยเสียงเบาอ่ะ เสียงเบาอ่ะ
อีเจ๊ไม่ตบ
ก่อนฟังเพลงใครอยากดูรูปเจ๊ตอนสมัยสาวๆบ้างคะ ตอนสมัยสาวๆเจ๊
เจ๊ยังงงอยู่เจ๊ยังงง
แม่
ใส่ชุดเกาะอกผมสั้นด้วย เออร้องเพลงอะไรดีร้องเพลงอะไรดี
อยากดูเลยเนี่ย
มานี่มานี่โทษครับ
อ่ะทุกคนเอาชุดออกมากองไว้ตรง
กองชุดกันนะคะกองชุดกันนะครับ โอ้โหอันนั้นน่ะที่อายเอาเค้กไปให้อ่ะ กินหมดทุกอย่างเสร็จปุ๊บไปเอาข้าวมาอีกกินไข่ดาวอีก กินข้าวหมดกล่องกล่องเท่านี้
เดี๋ยวไอ้แบ่งกินไหม
อะไรเลยจะบอกไม่รู้ เดี๋ยว น้ำไม่ทำอะไรมาคะถึงผอม
ไม่รู้ว่านั้นมันเป็นอะไรมันหิวมากเลยค่ะ แต่ว่าเท่าที่นับได้มันกินประมาณ7 มื้อได้
ใช่7 มื้อ
เพราะมื้อเช้าก็ปาไป2แล้ว มื้อเที่ยง
มื้อเช้าจำได้ว่าเธอกินข้าวหมูแดง
แต่ก่อนหน้านั้นเรากินมาจากที่บ้านแล้ว
กินมาที่บ้านอีก
กินที่บ้านมาแล้วมื้อหนึ่งแล้วก็มากินข้าวหมูแดง
ได้อีก โอ้ โอ้ เอาสิเอาสิ
กับเวนแต่หนูไม่กินเหล้านะ
แต่หนูไม่กินเหล้า น้ำไม่กินเหล้า
กินแต่เบียร์
น้ำไม่กินเหล้าใช่ป่ะน้ำ
ใช่
น้ำไม่กินเหล้า
ไม่
ดีดีดีน้ำบางอย่างไม่ควรพูด
จริง
จริงๆเพื่อนหนูอะจริงๆไม่ก็ไม่ได้กินเยอะ แต่เพราะเป็นอาจจะเป็นเพราะแอลกอฮอล์ใช่จริงๆแล้วเจ๊เนี่ยอาจจะไม่ได้อ้วนมากแต่มันบวมแอลกอฮอล์ไง ฮะ
กล้วย
เอาขนมมากินเดี๋ยวนี้
ถือไว้
เอา
มาเกาหลีจะมีโตเกียวบานาน่ากิน
ของน้ำนี่ได้ยินไหม จะกินเปล่าทำไงก่อน
ทำไง
จะกินหรือเปล่า
ของเขา
ของน้ำ
ของเอ็มน้ำ
ของน้ำนู่นเยลลี่เบลเยลลี่นู่นไป นู่น
เขาได้แค่เยลลี่ เขาอีนี่ด้วย
จะกินเปล่า
เยลลี่
กินเปล่าบานาน่า
เยลลี่ของเขา
จะกินเปล่าบานาน่า
กินดิ
ทำไงก่อน
ไม่ทำไงก็จะกิน
ทำไงก่อนแล้ว
ทำอะไรล่ะ
ทำไงก่อน
ทำอะไรล่ะ
น่ารักก่อน
ทำน่ารัก
ก่อน
บ้าหรือเปล่า
ทำน่ารักให้พี่เขาดูก่อน
ไม่ทำ
น่ารักก่อน
เขาน่ารักอยู่แล้ว
ทำน่ารักก่อน น่ารักก่อน
ไม่เอาแล้วไม่กินแล้ว
เร็วเร็วเดี๋ยวทำอะไรพี่เขาดูก่อน
ไม่เอาแล้ว
แม่ทำให้เขานะทำให้พี่เขาเร็วเร็วเร็ว
ไม่
เร็ว
ไม่เขากินแล้ว
ตึ๊ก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 แค่นี้เอง
เออนั่นแหละ
มา
ครึ่งชิ้นพอ ขอบคุณ
ทำไมอ่ะเขาไม่น่ารักเหรอ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมทริปกับหนูในวันนี้นะคะ ได้พาหนูมาเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกในชีวิตของหนู หิมะแรกในชีวิตของหนู
เป็นยังไงคะหิมะเอ้ยหิมะ
หิมะ ก็ดีค่ะสนุกดีแล้วก็เกาหลีครั้งแรกนะคะ
เลอะ
และคาดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของหนู
ทำไมคะทำไมคะทำไม
ก็มันหนาวอ่ะวันหลังเราไปที่อื่นกันดีกว่าเนาะแบบว่าประเทศที่เคยไปแล้วเราก็ไม่ไปแล้วก็ไปแบบไปเที่ยวให้ครบทั่วประเทศทั่วโลก
แสดงว่าเราต้องมีกันกี่ทริปคะน้ำ
มันมีทั้งหมดกี่ประเทศ200-300 ป่ะ
เราก็ไม่รู้อ่ะอันเนี้ย
เอาเที่ยวกันจนแก่ฮะ
เราเป็นช่วงอะไรดีช่วง Q&A ดีกว่า
ฮะ
เรามาถามคำถามแฟนคลับกันดีกว่า
ถามทำไมคะมีแต่เขาถามเราอันนี้เราถามเขาเหรอ
เหรอ ใช่เรา
ถามว่า
ถามอะไรดีอ่ะเดี๋ยวก่อนเลือกคนก่อน ใครดีเนี่ย
ถ้าเขาตอบได้จะมีรางวัลให้เปล่าเหอะ
ไม่มีลำบาก
ลำบากอีกแล้วไง
นั่งดีกว่า
เดี๋ยวให้ยืมเดี๋ยวให้ยืม เดี๋ยวให้ยืมของรางวัล
เราจบ
มีใครจะถามอะไรน้ำไหมคะเปิดโอกาสให้2คำถาม
ทำไมไม่ถามตัวเองอ่ะ งั้นทำเจ๊หนึ่งถามคนหนึ่ง
ห้ามเจ๊เหน่งถามให้คนอื่นถามน้ำได้
แล้วทำไมไม่ให้ถามตัวเองอ่ะ
ไปทีละคนไหมล่ะ
โอเคถามหนูวะ
ถามน้ำได้
มาแล้วมาแล้ว
งั้นอ่ะเขาอยากเล่นแบบนั้นอ่ะ
พี่พวกอะฮะ
ที่การอะไรพูดเพราะอะไรสักอย่างที่วันนั้นพี่ภูมิถามในห้องอ่ะ น้ำจำได้ป่ะในห้อง acting
มันเหมือนว่าจังหวัดอะไรพูดเพอที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เขาอยากเล่นคำถามแบบนี้
คืออยากให้ได้คำถามแบบนี้
ถามเขาหน่อย
ช่วย ดูอายุคนถามด้วย
อย่างนั้นแหละอยากได้คำถามอย่างนั้นแหละจังหวัดอะไรมีแต่เนนนะคะ
พะเยาพะเยา
เฮ้ย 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 ใช้ได้ใช้ได้
ไม่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ทุกคนอะเขาตอบได้เอง
ใช่เหรอคะ
ชอบทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายเหรอ
เอาแล้วไง
ไงเหลืออีกคำถามหนึ่งเหลืออีกคำถามหนึ่งฮะเมื่อกี้แอบเห็นพี่จอยยก มีใครจะถามอีกคำถามหนึ่งไหมไม่มีงั้นข้ามไปนะจบ มีใครจะถามคำถามอะไรแม่ถามคำถามอะไรเองไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ให้สองคำถามฮะหนึ่งสองสาม เอา
สบาย
งั้นหนูถาม
อ่ะ ถามมา
ถามว่าอะไรดีอ่ะ
ผักกันถามก็ได้มา
ไม่เอา ไม่เอา
ทำไมกลัวอะไร
ไม่เอา ถามอะไรดีอ่ะ ถามน้ำหนักก็ไม่ดีเพราะนางจะน้อยกว่าแล้วนางจะชนะ
ทำส่วนสูงดิ
ไม่เอานางก็สูงกว่าเล็กหนึ่งนิดนึง ไม่เอาไม่ถามแล้วค่ะวันนี้เราจบการสนทนาเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ